นมถุ รตนตยสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย สวัสดีท่านผู้ใคร่ในธรรมทุกคน วันนี้กระผม ปัญญาวุฑโฒ จักมาอ่านเรื่องนิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ซึ่งรวบรวมจากพระไตรปิฎก 45 เล่ม เพื่อเป็นคติสอนใจสำหรับผู้แสวงหาความก้าวหน้าของชีวิต และผู้แสวงหาความสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อท่านได้รับฟังและน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมอำนวยให้ท่านประสบความสุข และความเจริญอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ กระผมจักนำเสนอเรื่องที่ 10 วิคติจฉชาดก ฤๅษีนักโต้วาที ขอเชิญท่านผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย โปรดสดับรับฟังโดยความเคารพเถิด ชื่อเรื่อง พระเจ้า500ชาติ เรื่องที่ 10 วิคติจฉชาดก ฤๅษีนักโต้วาที อ่านจากหนังสือพระเจ้า500ชาติ ฉบับสมบูรณ์ โดยสถาบันบรรลือธรรม หนุ่มคนหนึ่งแห่งตระกูลพราหมณ์ ในกาสีรัฐ เกิดเบื่อหน่ายในกามคุณ จึงละทิ้งบ้านเรือนออกบวช เป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ พระฤาษีบำเพ็ญเพียร ลดละกิเลสอยู่หลายปี จนได้ฌาน จึงออกจากป่าไปอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วสร้างอาสมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ชาวบ้านแถบนั้นเลื่อมใสศรัทธา จึงพากันมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมาก อยู่มาไม่นาน มีนักโต้วาทีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นปริพาชก ได้มาท้าโต้วาทีกับใครต่อใคร แต่ไม่มีใครหาญสู้ คนผู้หนึ่งร้องตะโกนว่า ถ้าเก่งจริง ก็ไปท้าพระฤาษีของพวกเราสิ เขาบอกให้ชาวบ้านนำทางเขาไป เขาพร้อมจะโต้วาทีกับใครก็ได้ ชาวบ้านอยากเห็นคารมพระฤาษีของตน จึงพาเขาไปทันที พระฤาษีออกมาต้อนรับ เชิญให้นักโต้วาทีนั่ง แล้วก็ถามขึ้นว่า ท่านผู้เรืองปัญญา ท่านต้องการจะดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคา ที่ใสสะอาด และมีรสหอมหวานบ้างไหม นักโต้วาทีอยากจะแสดงภูมิปัญญาของตน จึงกล่าวยียวนว่า ท่านเชิญให้เราดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคาอย่างนั้นเหรอ แล้วอะไรล่ะ คือคงคา น้ำ ดิน ทราย คือแม่น้ำคงคาหรือ ฝั่งนี้เป็นคงคา หรือฝั่งโน้นเป็นคงคา ท่านลองตอบดูสิ พระฤาษีฟังแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังทดสอบภูมิปัญญา จึงโต้กลับไปว่า เมื่อท่านแยกน้ำ ดิน ทราย แยกฝั่งนี้และฝั่งโน้น ออกจากกันเสียแล้ว จะมีคงคาได้อย่างไรเล่า นักโต้วาทีฟังแล้วอั้นตู้ ไม่รู้จะโต้ตอบออกไปอย่างไร จึงลุกขึ้นกล่าวลา แล้วรีบไปจากที่นั่นทันที พระฤาษียืนมองนักพูดเดินจากไปจนลับสายตา แล้วก็กล่าวกับชาวบ้านที่ยืนอยู่ในบริเวณนั้นว่า ผู้ที่ไม่ปรารถนาสิ่งที่เห็นเห็นอยู่ กับผู้ที่ปรารถนาสิ่งที่ไม่ได้เห็น จงรู้เถิดว่าผู้นั้นจะต้องเร่ร่อนไปอีกนานเชียว จะไม่มีวันได้สิ่งที่ต้องการเลย เพราะผู้ที่ได้สิ่งใด แต่ไม่ยินดีกับสิ่งนั้น หรือปรารถนาสมบัติใด แต่กลับติเตือนสมบัติที่ได้มานั้นนี่แหละ ขึ้นชื่อว่าความปรารถนามีอารมณ์อันไม่สิ้นสุด ฉะนั้นเราจึงขอแสดงความนอบน้อม แก่ผู้ที่ปราศจากความปรารถนาเถิด ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า เจอคนชอบข่ม ควรข่มกลับบ้าง พุทธศาสนสุภาษิต ประจำเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า นิคันเห นิคหาระหัง ปักคันเห ปักขหาระหัง พึงข่มคนที่ควรข่ม พึงยกย่องคนที่ควรยกย่อง